Die Firma van Fiets van Job dat er al op de Van die bij die bij de vaart
สวัสดีค่ะพี่น้องขาวันนี้ยายจ๋าจะทำน้ำยาขนมจีนมีหอมกระเทียมกระชายตะไคร้มีข่าน้อยเดียวเด้อนี่พริก หม้อใหญ่เลยนะคะใบมะกรูดเนาะ ต้มน้ำแล้วตีนไก่ ตีนไก่เดี๋ยวต้มตีนไก่ก่อนเลยนะคุยกับยายไปทำน้ำยาขนมจีนไปนะคะพี่น้องขา ต้มตีนไก่ไว้ใส่
เอาไม่บอกเขาด้วย พี่บอกเขาด้วยว่าคุยกับแม่ด้วย
อย่าคุยกับแม่ด้วย <laughs> คุยกับยายด้วยทำน้ำยาขนมจีนไปนำนะคะ อ่าต้มไว้ก่อนเนาะทีนี้เราก็จะมาด้านนี้เลยนะคะน้ำเดือดหรือยัง น้ำยังไม่เดือดไม่เป็นไร นะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาของใส่เลยโอ้ยใส่สั่งใดทีนี้มือบ่ว่างพี่น้องเอ๋ย
เขา นิดน้อยๆแต่บ่คิดปานนั้นหรอก
ใส่ลงไปเลยค่ะ
สอนมันไว้เบิดแล้ว
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามากรองทีหลังนะคะ เทเลยจังใด ใส่พริกลงไปเลยพี่น้องค่ะพริกเป็นกะละมังเลยเด้อ เดี๋ยวเอาแบบแซ่บๆเนาะ
วาสนามันกดมาวะนะอาจจะชื่อคนเรื่องเล็กนะวะถึงว่าบ่รวยก็เข้ามาแล้วนะ
ได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะยายจ๋าก็จะเอาออกเนาะ เอาออกเลยเราก็จะมาปั่นกันพริกล้วนๆตักออกก่อนนะคะ ดูความเยอะ เข้มข้นเราจะทำเข้มข้นแล้วเดี๋ยวจะแยกมาเป็นกะทิอีกหม้อหนึ่งนะคะ ให้คุณสามีและลูกสาวเนาะ พริกล้วนๆ อันนี้เอาพริกออกแล้วนะคะยายจ๋าก็จะต้มปลาลงไปเลยปลาออกจากตู้แข็ง วางไปโลด เนาะให้มันละลายในนั้นแหละเพราะแต่เช้าไม่มีคำว่ารอหนึ่งกิโล เป็นปลา ไอ้บริษัทโดลี่ปลาโดลี่เนาะ หนึ่งกิโลไปเลยจ้าปิดฝารอน้ำปลาร้า นะฮะ เดี๋ยวทิ้งน้ำปลาร้าใส่แบบนี้น้องขายายจ๋าบดไปสองโหลแล้วเนาะ อันนี้ลองบดในกระมังเลยนะคะ โอ้นี่พริกนะคะพริก จะทำแบบเข้มข้นเพราะเราจะแยกมาทำกะทิด้วยเนาะ นี่เลยค่ะ ปลาหนึ่งกิโลจะพอไหมนะคะตีนไก่หนึ่งกิโล <laughs> พี่น้องเอ้ย เรื่องยาขนมจีนค่ะ ยายจ๋าจะเอาปลามาตำแล้วนะคะ เอาปลามาใส่ครก ตำซั่วแล้วจะเอาพริกมาผัดก่อนเนาะ เราถึงจะเอาใส่ดูพริกแกงนะพี่น้องเอ้ยนี่พริกแกงน้ำยาขนมจีนเด้อ ทำแบบเข้มข้น เนาะเวลาตักแบ่งไป อ่าอย่างพี่ปองเอาไปอยากไปเติมกะทิไปเติมน้ำ นะ มันก็สิได้เพิ่มจำนวนพี่น้องเอ๋ย เอาตักเข้มข้นไว้เวลาเอามาอุ่น เนาะ เดี๋ยวเราก็มาจะมาตำเนื้อปลานะคะ ตีนไก่ก็น่าจะได้แล้วนะคะ หม้อนี้เราจะไม่เอาเครื่องใส่นะใส่แต่ปลานะคะ พริกแกงนี่จ๋าจะใส่ไปเลยนะคะจะผัดครึ่งนึงเนาะ หรือว่าจะผัดหมดใส่ไปเลย อืม พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งสีสัน แต่จะผัดเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ด้วยเนาะครึ่งหนึ่ง เนื้อปลาเรามีอยู่หนึ่งกิโล ตำแล้วก็ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดฉีกไว้ใส่ลงไปเลยจ้าหม้อนี้นะคะ กระชายใส่เพิ่มเติมความหอม เนาะ ทีนี้น้ำปลาร้าเมื่อกี้ใจไปหน่อยนึงแล้ว น้ำปลาร้าดิบใจไปหน่อยนึงแล้วนะคะนี่เติมด้วยขวดกลัวไม่พอเนาะ ใส่ลงไปเป็นขวดขวดเลยพี่น้องเอ้ยพันท้ายนรสิงห์ หม้อจะพอใส่ไหม <laughs> ใส่ลงไปก่อนเลย ทีนี้ก็รสเก๋งนะคะที่ขาดไม่ได้ของแซ่บของนัว หม้อใหญ่ๆอย่างนี้ใส่กี่ช้อนดีอ่า เนาะหนึ่งช้อน อ่าหม้อใหญ่นะคะแค่นี้เลยอันนี้ก็ถือว่า ซุปเปอร์ อืม ทีนี้เหลืออะไรเอ่ย ยังเหลือนะพริกผัดยังไม่ได้ลงนะคะ อ่า ตีนไก่เราก็ต้มแบบเปื่อยๆนะใส่เคี่ยวไปด้วยกันเลยจ้า อืม สูตรเด็ด น้ำยาขาวโหดดูสีพริก ดูสีพริกนะคะพี่น้องค่ะ ยังไม่หมดนะคะพริกเรายังไม่หมดนะคะเดี๋ยวมาผัดพริกเนาะ หัวปลาไม่พอเอาทูน่าใส่อีก สองกระป๋องนะคะ <laughs> เนาะเบิงพริกอันนี้ผัดพริกเดี๋ยวสงสัยต้องได้แยกหม้อพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวต้องเคี่ยวสองหม้อนะคะ คักบอจวา อ๋อ สุดยอด พี่น้องค่ะ นู่นนะคะ ทีนี้เราจะเอามาละมาแยกเนาะตอนที่จะกิน เราก็จะเอามาแยก ใส่หม้อนี้ ใส่หม้อนี้เพื่อจะปรุงใส่ต้นหอมนะคะ อ่า อันนี้หม้อนี้กะทินะคะเอากะทิมาเพิ่มเนาะก็ตักแยกมา ไม่เอาตีนไก่แต่จะใส่ลูกชิ้นปลานะคะพี่น้องค่ะ อ่าแยกมา คุณสามีกินด้วยได้ลูกสาวกินหม้อนี้ ยากะทิเราก็จะใส่ลูกชิ้นปลานะคะ ใส่ลงไปเลย ก็จะให้เขาเยอะหน่อยตู้แข็งนะเนี่ย เนาะตัดความเผ็ดฝรั่งกินได้ ด้วยนะคะ นี่น้ำปลาร้าเหมือนกันแหละแต่เพียงแค่เพิ่มกะทิอ่อนเผ็ด ให้ฝรั่งกับลูกสาวพี่น้องขานะคะ ทีนี้ลูกชิ้นเราเหลือไม่เยอะเราก็เอาไปลง หม้อนู้นเลยอุ้ย เนาะหม้อนี้ มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งตีนไก่แน่นๆนะคะ รอลูกชิ้นสุกแล้วเราก็ ใส่ต้นหอมก็เรียบร้อยอืมทีนี้ก็จะมาต้มขนมจีนเด้อเบิงเด้อเอฟที <laughs> เดี๋ยวพี่ปองเอ้ยฟ้าวมาเด้อ นะหม้อนี้หม้อกะทิ หม้อนี้ หม้อ น้ำพริกป่า อันนี้น้ำยาเวลาเราจะกิน เราก็เอาตีนมาต้มใส่เนาะแต่ว่าตีนวันนี้จะเอาออกกินหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ปองห่อไป เวลาเราจะกินแล้วก็เดี๋ยวทำลูกชิ้นเติมใส่เวลากินนะคะหม้อนี้จะเข้าตู้แข็ง อืมเป็นน้ำยาแบบเข้มๆเลยจ้าพี่น้องค่ะเรียบร้อยเบิงบ่เป็นตาเฮ็ดขายบ่นี้ <laughs> ปิดท้ายนะคะ ลงด้วยต้นหอมไปเลย อันนี้ไม่ต้องเยอะแต่ของเรา ใส่เยอะๆเลยจ้า นี่ พี่น้องเอ๋ย มาเด้อเตรียมพร้อมเสียดายบ่มีผักหลายเหมือนบ้านเฮานะคะ อืม พร้อมเสิร์ฟ แซ่บยั่ว นัวปลาร้าจ้ากินแล้วนะคะพี่น้องขาแล้วมาจับหัวกันจ้า เส้นขนมจีนเราก็เรียบร้อยนะคะเหลือหั่นผักพร้อมเสิร์ฟรอบบ่ายเนาะตอนนี้ยังแต่เช้าอยู่นะคะพี่น้องค่ะ